สวัสดีนะคะ มาทำช่อนี้กันค่ะ ช่อแบบนี้นะ อ่า เริ่มต้นเลยค่ะ โฟมเนาะ พันกระดาษแล้วก็ปักทุ่น อันนี้ใช้โฟมหกนิ้วนะ โฟมอยู่ประมาณนี้ หกนิ้ว โฟมไม่กว้าง โฟมเล็ก ตัดครึ่ง แล้วก็ตัดครึ่งอีกครั้งหนึ่ง นี่ครึ่งแรก ครึ่งที่สองพับสาม ดึงขึ้นมาแผ่นหนึ่ง อืม ตัดครึ่งอย่างนี้เนาะ นี้ อันนี้ในส่วนที่สาม อันนี้แต่ครึ่งแรก เอามาเริ่ม เริ่มตัวนี้ก่อน แผ่น แผ่นที่ใหญ่ที่สุด พับอย่างนี้นะ พับอย่างนี้ พับแบบนี้ อ่า ใช้ด้านหลัง กะระยะให้พอดีค่ะ กะระยะเข้าให้พอดูพอดีนะ ติด อืม ติดเขา ต่อไป ตัวที่ว่าตัดสาม ตัดสามชิ้นแรก ตัดสามชิ้นแรกมาอย่างเงี้ย เราจะทำให้เป็นสามเหลี่ยม พับมาอย่างเงี้ย ติดสกอตเทปก่อน จัดเรียง จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปก็คือแผ่นที่ตัดสามชิ้นที่สอง จะพับมาอย่างนี้ เอียงธรรมดา สี่สิบห้า องศา ไม่มั่นใจก็ ติดสกอตเทปก่อน ถ้ากลัวหลุดเนาะ เข้ามาเลย กะระยะเอา กะระยะเอาความพอดีค่ะ อืม ต่อด้วยแผ่นที่ตัดครึ่งของแผ่นใหญ่ แผ่นแรก พับก่อน จะจับทำคลื่นหรือจะทำแบบอื่นก็ได้นะ อืม แบบนี้ อ่า ได้ ต่อไปก็คือแผ่นนี้ ตัวที่ตัดครึ่งของส่วนที่ตัดสามนะ แผ่นแรก จะมาอย่างนี้แล้วก็พับอย่างนี้ ติดสกอตเทป กันเขาหลุด วางตัวนี้ วางฝั่งนี้ อืม ส่วนฝั่งนี้ พับอย่างนี้ พับธรรมดา เอียงสี่เหลี่ยมนี้ธรรมดา เอียงมาธรรมดาแล้วก็พับฝั่งนี้ ต้องการให้มันดูสลับกันค่ะ อืม แผ่นสุดท้าย เรียบร้อย อืม ใส่โบ นี่ด้านหลังเขา เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยกันค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ